หนูกัดสายไฟ
ในห้องเครื่องยนต์ เคลมได้ปะ
เคลมได้ปะ อยู่ไหนกันนะ อย่าให้เจอเชียว
ทำอะไรอะจิ๊บ
ฉันกำลังหาคู่กรณีตัวสำคัญอยู่
คู่กรณี ของเธอเป็นแมลงสาบหรือเปล่า ถึงได้ ก้มๆเงยๆแบบเนี้ย
ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอะ เพราะเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ฉันพลาดนัดเดทกับพี่เตยวันนี้อะ ไอ้เจ้าหนูตัวดี
หนู บ้านเรามีหนูด้วยเหรอ แล้ว หนูไปทำอะไรให้เธอ
จากหลักฐานและพยานที่ฉันมีอยู่นะ ฉันคิดว่าเจ้าหนูเนี่ยแหละ อาจจะเข้าไปกัดสายไฟในห้องเครื่องรถของฉันก็ได้ บางทีนะ เจ้าหนูอ่ะอาจจะอยากขโมยรถฉันก็ได้นะ
เพอเจอร์ก็แล้วทำไมเธอไม่เอารถไปซ่อม
โธ่แม่คุณ ก็รถมันเสีย จะให้ฉันขับไปยังไงล่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้ารถเสียหายโดยมีคู่กรณีแบบเนี้ย ฉันจะต้องเอาคู่กรณีอะไปแจ้งความเสียหายด้วย ไม่งั้นนะ ฉันก็ต้องเสียค่าเสียหายส่วนแรกเอง
โอ๊ย รถเธออ่ะมันประกันชั้นหนึ่ง ถ้าหนูกัดสายไฟรถอ่ะ เขาถือว่าเป็นอุบัติเหตุที่ไม่ได้เกิดจากความประมาทของเจ้าของรถ ความเสียหายที่เกิดขึ้นไม่ต้องเสียค่าเสียหายส่วนแรกจ้า
ว้าว จริงดิ เสียเวลาอยู่ตั้งนาน โอเค เคลียร์ จบ
สรุป หนูกัดสายไฟในห้องเครื่องยนต์เคลมได้นะครับ เพราะถือว่าเป็นความเสียหายที่ไม่ได้มาจากความประมาทของผู้ขับรถ แต่ต้องเป็นประกันชั้นหนึ่งเท่านั้นนะครับ